ที่จังหวัดปทุมธานี บิ๊กแจ๊สสั่งกำชับ สอง สจ.ดูแลพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้ว ป้องน้ำท่วมต้องเอาให้อยู่ อย่าให้ชาวบ้านชาวนาชาวสวนชาวไร่เดือดร้อน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวบ้านลาดหลุมแก้ว สี่ ตำบล ได้แก่หมู่ที่ แปด ตำบลหน้าไม้ หมู่ที่ สี่ ที่ ห้า ตำบลลาดหลุมแก้ว หมู่ที่ สี่ ตำบลบ่อเงิน และหมู่ที่ หก ที่ เจ็ด ที่ เก้า ตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ที่ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำในคลองชลประทานขุดใหม่
นาอะไรของเราไหม
ตำบลหน้าไม้ซึ่งพบว่า สองสามวันที่ผ่านมา ระดับน้ำในคลองเพิ่มสูงขึ้นจนเกือบเต็มเสมอถนน
ครับผม
นอกจากนี้
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
จุดที่เป็นพื้นที่ต่ำ ระดับน้ำกำลังจะเอ่อล้น ข้ามถนนและจะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
หรือหรือว่า
ที่เป็นหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลหน้าไม้
อ๋อสูบน้ำเติม
นายกิติศักดิ์แก้วศรี
ครับผม
นายกอบต.หน้าไม้พร้อมด้วย
พื้นที่หมู่อะไร
นายชัยวัฒน์อินเลิศ สจ.ปทุมธานี และนายสมรแตงอ่อน สจ.ปทุมธานี นำกำลังเจ้าหน้าที่ เร่งนำรถแมคโครทำคันดินกั้นน้ำในคลองชลประทานขุดใหม่อย่างเร่งด่วน เป็นระยะทางยาว สิบ กิโลเมตร เพื่อป้องน้ำที่ได้รับการระบายมาจากคลองพญาบลือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังทราบว่ามีการระบายน้ำมาจากทุ่ง เนื่องจากแม่น้ำเจ้าพระยาระบายลงคลองพญาบลือต่ออีกทอด จึงส่งผลทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้ว ซึ่งอยู่รอยต่อระหว่างจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะได้รับผลกระทบ และจะทำให้ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะที่คลองชลประทานขุดใหม่ และคลองรากค้อน โดยน้ำอาจจะล้นข้ามไปยังพื้นที่ เข้าไร่นาและสวนของชาวบ้าน จะได้รับความเสียหายอย่างหนักได้ นายประเสริฐเซนสมพรอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ชาวบ้านอำเภอคลองพญาบลือ กล่าวว่า ช่วงไม่กี่วันมานี้ ระดับน้ำเพิ่มสูงเกือบเต็มคลอง ตนต้องนำกระสอบทรายมาปิดท่อน้ำที่เชื่อมไว้สำหรับทำนา โดยพบว่าระดับน้ำในคลองท่วมปากท่อระบายน้ำที่ตนทำไว้ จึงได้นำเครื่องสูบน้ำมาเร่งระบายน้ำไม่ให้ท่วมในพื้นที่ ทางด้านนายชัยวัฒน์อินเลิศ สจ.ปทุมธานี เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตนและนายสมรแตงอ่อน สจ.ปทุมธานี พร้อมกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกอบจ.ได้ลงพื้นที่สำรวจในเขตอำเภอลาดหลุมแก้ว ซึ่งมีคลองจำนวนสามคลองที่รับน้ำจากพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มี คลองพระอุดม คลองชลประทานขุดใหม่ คลองลากค้อน โดยพบว่าที่คลองชลประทานขุดใหม่ ซึ่งเป็นคลองที่เกิดปัญหาระดับน้ำปิ่มล้นถนน หนักกว่าคลองอื่นๆ และเป็นคลองที่ไม่มีคลองย่อยเพื่อช่วยระบายน้ำออกแม่น้ำเจ้าพระยา จึงทำให้น้ำในคลองดังกล่าวจะไหลลงพื้นที่ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโดยตรง เบื้องต้น ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ นายกอบจ.ปทุมธานีให้ตนทั้งสอง คอยเฝ้าระวังและลงพื้นที่ทำแนวป้องกันน้ำตลอดเส้นทาง ของชลประทานขุดใหม่ และคลองลากค้อน ในจุดที่มีพื้นที่ต่ำเพื่อป้องกันน้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านหลายหมู่บ้านโดยเฉพาะ หมู่บ้านฉัตรไพลินซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่ สามถึงสี่ พันหลังคาเรือน รวมทั้งพืชสวนไร่นาของชาวเกษตรกรอีกจำนวนมาก หากคลองดังกล่าวได้รับน้ำไม่ไหวจะส่งผลทำให้อำเภอลาดหลุมแก้วทั้งหมดจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังสามารถควบคุมสถานการณ์น้ำได้ในระดับที่ปลอดภัย แต่ก็ต้องคอยเฝ้าดูระดับน้ำในช่วงนี้อย่างใกล้ชิด เนื่องจากเกรงว่าฝนจะตกลงมาซ้ำอีก แต่ก็เชื่อว่าเราเอาอยู่แน่นอน สมเกียรติทรัพย์เฉลิมรายงาน ตอนนั้นคิดว่า น้ำน่าจะทะลักเข้ามาแน่นอน ไม่คิดว่าตรงนี้เขาจะสามารถมาป้องกันได้
ที่ฝนตกใหญ่อะค่ะ
อ๋อ ขึ้นมาถึงขนาดไหนฮะ
เนี่ยเกือบถึงนี่เลยค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ทำไมถึงแห้งถึง
เขาดูดออกค่ะ
เหรออืมเขามาป้องไว้ให้อะตรงนี้
มาป้องแล้วก็ดูดออก